แตงกวาญี่ปุ่นครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันเช่นเคยกับเกษตร เซียนต๋อยที่ไร่ภูน้อยนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพามาดูโรงเรือนแตงกวาญี่ปุ่นครับ อันนี้ใกล้จะครบรอบเก็บแล้วครับผม เหลืออีก 2 วันก็จะเก็บแล้วครับ ครับตลาดของแตงกวาญี่ปุ่น ที่ไร่ภูน้อยก็จะมีบ่อฟิชชิ่งตกปลาแล้วก็ผักออร์แกนิกนะครับ จะมีแตงกวาญี่ปุ่น เป็นแตงกวาเนื้อนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ของแตงกวาญี่ปุ่นก็ปลูกได้ 45 วันนะครับ 45 วันก็เริ่มจะมีผลผลิตอย่างที่เห็นครับ ปลูกเป็นออร์แกนิกนะครับ เพื่อนๆที่มาเที่ยวบ่อตกปลาไร่ภูน้อยฟิชชิ่งกันนะครับ ก็จะมีแตงกวาญี่ปุ่นแล้วก็ผักออร์แกนิกพร้อมจำหน่ายนะครับ เพื่อนๆ คือทุกคนที่มาเที่ยวก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะครับ มาดูสวนส้มโอ มาดูแตงออร์แกนิกนะครับ บรรยากาศรอบๆที่ไร่ภูน้อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ทักมาได้นะครับ ขอบคุณมาก。